สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องลองวายุนะครับ นี่ นี่เราก็แอบถ่ายนะครับเพราะว่าน้องนอนนะครับกลางคืนน้องไม่ได้นอนนะครับเพราะว่า ยุงเยอะนะครับผม ดูเจ้าวายุ รับไปเรื่อยๆนะครับ ขนาดตัวอื่นร้องน้องยังไม่ลุกเลยนะครับเพราะว่ากลางคืนไม่ได้นอนนะครับผม นี่แหละครับคือการนอนหลับของช้างนะครับผม นอนนอนหลับนานนะครับผม ตั้งแต่ประมาณนู้นแหละครับ ประมาณเก้าโมงนะครับนอนยาวเลยเพราะว่ากลางคืนยุงชุมเยอะนะครับ จะตื่นแล้ว เจ้าหนุ่มน้อยนอนอิ่มแล้ว ตื่นแล้วนะครับ โอ้ ดูยืดแข้งยืดขานะครับเจ้าหนุ่มน้อยพลายวายุนะครับผม ตื่นขึ้นเดี๋ยวก็หากินนะครับ กลางคืนยุงเยอะนะครับถึงจะสุมไฟได้ก็น้องก็ไม่นอนนะครับยุงรบกวน ช่วงนี้ นี่เราแอบถ่ายตอนนอนนะครับผม นอนนานแล้ว ก็เลยแอบถ่ายว่าน้องจะลุกตอนไหนนะครับ ประมาณสี่โมงนะครับ นอนตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับผม เจ้าหนุ่มน้อยนอนอิ่มแล้วก็หากินหญ้านะครับ นี่แหละเป็นวิถีชีวิตของเจ้าพายุนะครับอยู่นี้ก็เปิดพัดลมไม่ได้ นี่แอบถ่ายนะครับผมไปใกล้น้องไม่ได้ไปกวนเวลาน้องนอนไม่ได้นะครับ นี่ลักษณะของช้างนอนอิ่มแล้วก็หากินหญ้านะครับ ช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวนะครับยุงเยอะนะครับผม เป็นจังไงเจ้าวายุนอนอิ่มแล้วหากินหญ้านะครับผม นี่แหละถึงไม่อยากพาน้องไปเที่ยวหรือไปงานช้างครับเพราะว่าไปแล้วน้องก็ไม่ค่อยได้นอนนะครับผม ยุงเยอะครับจำเป็นต้องให้น้องมานอนอยู่ แถวนี้พักผ่อนให้อิ่มนะครับ เจ้าวายุน้อยนี่ชอบอยู่แต่ในป่านะครับผม ชอบเล่นน้ำแบบธรรมชาติเมื่อขึ้นมาอยู่นี้ก็ต้อง ปรับสภาพก่อนนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลมยุงก็กัดเยอะ นอนไม่เต็มอิ่มนะครับส่วนมาก ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ก็จะนอนกลางวันนะครับกลางคืนก็จะสู้กับยุง ปกติถ้าอยู่ในบ้านนะครับเจ้าวายุน้อยนี่ก็จะนอนพัดลมนะครับแต่ตอนนี้พัดลมอยู่นี้ก็เปิดไม่ได้ครับ พัดลมก็เล็กนะครับยุงก็เยอะแต่อยู่ในบ้าน จะมีบ้านมีโรงให้น้องจะมีพัดลมเปิดตลอดนะครับอย่างที่เคยเห็นในคลิป นี่นะครับวิถีชีวิตของช้างน้อย ตื่นขึ้นมานอนอิ่มก็ต้องหากินอาหารนะครับ ส่วนพลายเทวฤทธิ์นะนู่น ยืนตัวใหญ่ไม่นอนนะครับผม หน้าร้านคู่นี้จะอยู่อย่างนี้นะครับ อิ่มแล้วก็หากินอาหารนะครับ ขอบคุณแฟน เอฟ ซี ของวายุทุกคนนะครับที่ยังรักวายุและพลายเทวฤทธิ์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชมช่องน้องวายุนะครับผม รักวายุให้น้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับผม ก็ขอให้แฟนคลับของวายุมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ